ย่างเสือครับย่างเนี่ยงัว กับน้ำจิ้มของผมครับ กับผักมาครับมากินน้ำกันครับผม แล้วก็ข้าวเหนียว บาท กินกัน นี่แหละครับย่างเสือย่างเนี่ยงัวครับ อาหารเช้ามื้อนี้ครับนี่แจ่วขมๆจักหน่อยครับแจ่วพริกผง กับผักกับ มามาครับกินน้ำกันนะอยากมั้ย อร่อยครับ อืมนะ แจ่วของผมเขากันนะเจ้า เอาเป็นข้าวเช้ามื้อครับ มันมากสั่งกินแตลาบซะหยัง บ่เคยสั่งกินย่างเนี่ยจั่งซี้เที่ย เลยมาสั่งกินเบิ่ง ใส่ผงชูรส ใส่เกลือครับ ย่างดีๆ จากแจ่ว
ตัวเดียวบอกไปใส่ให้แน่
ข้าวเผายังไม่ก็ครับคุณน้อง ตั้งใจว่า ก็กินหนังดีมือ ก็เลยคิดว่าเออ ไปกินย่าง
จะเนื้อน้อยๆ
ย่างเนี่ยก็น่าก็เลยมาซื้อ เนี่ย ครับก็เลยมาซื้อย่างเนี่ยกินครับ คิดว่าจะกินหยังดีนะครับคิดไว้ ก็เลยเสนอเมนูว่า ก็เลยคิดว่าอืมไปกินย่างเนี่ยก็เลยมาซื้อย่างเนี่ยกิน
บอล่าโรงเรียน ปีใหม่ฟ้า
ดูใจ ดีกันนะ มีไปได้ขายของหน่อยมาเนี่ยขายดีหลาย เขาเขาเขาร่วมไก่ปะ
เปรี้ยวหวานหวาน
ว่า <coughs> คนใน YouTube ก็
พี่เขาว่าใส่
เผ็ดแต่ว่าเขาเผ็ดแต่ว่า
ค่อยบอกค่อยจากันนะเด้อครับเด้อ ว่าไปคอมเมนต์อิหยังก็ค่อยบอกค่อยจา ก็เป็นตาดากับจะดา คนพวกคนกวน มักด่าแต่ผมผมบ่มัก คลิปนี้ก็สิได้เด้อ เพราะว่าตอบด่าข่อย
เนื้อนี่
ซุ่มหาได้แล้วสิด่าผม
เนื้อละไม่นิด สับๆเป็นเนื้อ
บ่เป็นตาด่าก็ด่าติ
คิดว่าบ่เห็นตรงกัน
ที่ช่องคนอื่นบ่ด่าเนาะเจ้าเนาะเกรงใจคักขนาดหมู่เจ้า ซุ่มที่เขามาด่าผม คอมเมนต์ด่าเนี่ย ว่า เว้าพื้นผมนี่คือสิบ่ ให้เกียรติคือสิบ่เกรงใจเนาะ
มาจะหลายมือแล้ว เอาเปรี้ยวๆหวาน
ธรรมดาแต่ช่องผมผู้เดียว การด่ากันต้องนี่ เจตนารมณ์ หรือว่า ต้องทำผิดก่อน ต้องค่อยด่า แต่ว่าคันด่า ก็ด่าได้ทีเดียว ก็ปรับปรุงได้ก็อย่าเว้ากัน ดูแค่เว้าทีเดียวแค่นั้นก็จบแค่นั้นผมก็พอใจ ก็มี คนทำคลิป อย่างผมมีกำลังใจบ้าง บ่แม่นว่าสิด่าซุมื้อด่าเอาซุเรื่อย ลงคลิปใดก็ด่าคลิปนั้นบ่เอา มันบ่ถูกต้อง
หัวไก่กับเบิร์ดหัวหัวไก่ มันเป็นหัวไก่ย่างเสือ มาแต่ก็มาตุตะมาหุ้งกับไปหาลูกตลาด
ถือว่า
ปิ้งเนื้อหมูยังไม่แมวค่ะกินเลยจะไม่กินเลย
คนคอมเมนต์ด่าเนี่ยก็ต้องให้เกียรติเจ้าของช่องเจ้าของช่องก็ต้องให้เกียรติคนคอมเมนต์
ใจเนาะ
มันก็แม่นอยู่ดอก คำที่เขาเว้าลือกัน ผมก็เชื่ออยู่แต่ว่า สิให้เกียรติเฮ็ดหยังเจ้าของช่องมาให้เกียรติคนด่าเดี๋ยวคนคอมเมนต์มันเขาคอมเมนต์เขามาด่าเนาะ ไปไปให้เกียรติมันเฮ็ดหยังมันเป็นแฟนคลับบ่ดี เขาเป็นแฟนคลับบ่ดีมาคอมเมนต์ด่าผมก็บ่ให้เกียรติแล้ว ก็สิมาเว้าให้ผมว่า เจ้าเป็นคนทำช่อง YouTube เจ้าต้องให้เกียรติแฟนคลับ บักที่เป็นแฟนคลับ ที่มันเว้าให้ผมอะที่มันคอมเมนต์ด่าผมอะ มันบอกให้ผมให้เกียรติมัน ไปเกียรติมันเฮ็ดหยังไปเกรงใจมันเฮ็ดหยัง ผมบ่เกรงใจแล้วด่าผมซุมื้อเนาะ ครับ ด่าผมทีเดียวแล้วไปมันไคเหรอ
บ่เผ็ดเด้อจ้าบ่เผ็ดเด้อจ้า เปรี้ยวๆหวานๆพ่อแต่มันยังไม่ค่อยหวานเลย
<laughs>
รู้ค่ะว่าสี่โมงแต่ มันสิมีไก่ขายบ่ พ่อลูกข่อยไปขายว่าซั่น เจ้าบ่มีว่าซั่น สามร้อย ไก่ จ้าได้จับไหม
ใส่เครื่องหลายๆบ่ต้องใส่เส้นหลาย
จ้า
ร้านนั้นเปิดอยู่
เขาบอกว่าผมเฮ็ดคลิป YouTube หาแดกขอทานเนาะ ขอทานจั่งใด เว้าไปทั่ว
ตลาดเนี่ย แพงหลาย
ว่าขอทานมันก็ต้องไป
ต้องบ่มีผัก
หา
ย่ามเขาสิได้เนาะ
เออเจ้าได้ใส่กะหล่ำไหม
นั่งคุกเข่าขอ
ใจเป็นหนึ่ง
บ่มีคนมาเลยแม่ค่ะอยู่ตลาดหยุดเลยห่านว่างจังว่าจังซี่
เจ้าบาทเนี่ย
ต้องไปนั่งขอ
ล้มแม่
อันนี้บ่ได้ไปนั่งขอ
ที่หาเลยเนี่ย
คนบ่นั่น
โอ้ตีก็ยัง
หรอก บ่แม่นนั่ง
ให้เขาขายจะว่ารู้เขาขายเช้าบาท
ขอคนบ่แม่นไปเว้าว่าขอ กินฟรี
เออสิบหายเออให้อยู่สิบหายเอาสิบหาย
เออได้ยินมาเช้าหารวะ
แต่ว่าคันเว้าว่า
เออยี่เช้าหาย
นี่แหละตะกี้ขายปีกไก่เนาะไก่ตัวเท่าไหร่ที่ล่ะ
ขอซิมนี่มันก็
ร้อยยี่สิบบาท
อีกอย่างหนึ่ง
แพงแต่ที่ล่ะ
ขอซิมก็ส่ำขอดอกสมมุติว่าขอซิมผลไม้แม่ค้าก็ส่ำขออยู่
ก็เลยบอก
แต่ว่ามันก็บ่แม่นขอทานมันเขาเอิ้นขอซิมซื่อคือ เจตนารมณ์อย่างหนึ่งคือ
มันสิได้ยินว่าร้อย
มันบ่แม่นการขอทานครับการขอทานที่แท้จริงก็ต้องเบิ่งจากความหมายคือเราต้องไปนั่ง คุกเข่าขอเงินคนไป เอ่อนั่ง ขอข้าวขอน้ำคน หม้องนั้นหม้องนี้
เอาร้านนี้ไงเราไม่เก็บ ที่บอกเรียน
ไปนั่งขอเงินคนไปนั่งขอทาน
เพิ่นย้ายบ่
ง่าย
ไปขอข้าวคนกิน
เพิ่นย้ายอยู่เพิ่นน่ะไปหายับขึ้นมาพี่
อืม
เพิ่นเพิ่นย้ายขึ้นมา
อยู่นำวัดนำวา
ร้านนี้แหม
เออบ่มีครอบมีครัว ไปหาขอกินนำวัดนำวานั่นเขาจั่งเอิ้นขอทานอยู่มันเป็นตาคืออยู่ แต่ผมมีครอบมีครัวนี่มันบ่น่าสิเว้าว่าผมขอทานเดะครับ มันบ่ถูกต้อง คันไปเว้าเจ้าของช่องคนอื่นเขาอารมณ์เสียตายพอดีเด้อคันหมู่เจ้าไปเว้าแนวนี้ ลองไปเว้าช่องอื่นเบิ่งแหน่
ไอ้เราเป็นน้องเจ้า
คันเขาบ่ด่าโลดนี่ ไปคอมเมนต์ว่าเขาขอทานน่ะ
เอาละเดี๋ยวได้ยังไง
เว้าลงท้ายเว้า กูเว้ามึงใส่ผมซ้ำแหม แฟนคลับบางคนน่ะ
เอาค่อยเลย
ผัดไก่ให้ยายบ่ลูก
สันดานบ่ดีซุมพวกนี้พวกเว้ากูเว้ามึงผมซังซัง
เปรี้ยวๆหวานๆเปรี้ยวก่อนลูก
คันเว้าเว้า
แม่
อันเว้านายอันเว้าหยังไคแหน่บ่เว้ากูเว้ามึงไคแหน่อันนี้เว้าคอมเมนต์มาเว้ากูเว้ามึงใส่พร้อมพู้น
เอาอีกดำปืดๆอยู่ลูกแล้วสิให้ดำอีหลีได้ปูดๆออก
เป็นตาซังบ่หมู่เจ้าว่า
แม่ดอก ทุกอย่างไม่อะเฮ็ดใหม่
คนบางคนเขา
เอาไปอุ่นจนใหม่ลูก
คอมเมนต์เข้ามาด่าผม
ไฟมันแห้งดิถ้าถ้ามันได้แหบแล้วมันก็ไหม้มันก็
แม่
ได้นะ
มันงานไหนเดี๋ยวนี้เรา
บอกหลายเที่ยแล้วว่าคันบ่พอใจเบิ่งบ่ต้องเบิ่ง
แข็งอ่ะ
งานน้ำแข็ง
นี่ว่าโอ้โรงงานน้ำแข็งบ่
ครับผมก็บ่ได้ผมก็บ่ได้ว่า
งานบ่
เด้บ้านนี้เด้
ไม่พันบ่
บ้านขาย
บ้านขายกล้วยกล้วย
เออ
กล้วย
คันในเจตนารมณ์ว่า คันบ่พอใจผม
อ้อยสุมันเสียวว่าได้ว่าสิเสียวน้องตั้งแต่มื้อวันที่ยี่สิบเก้าสิว่าเท่าเดี๋ยวนี้ท่านได้เศร้าอีกเทื่อ
คือบ่ต้องบ่ต้อง คือบ่ต้อง คือบ่ต้องคอมเมนต์มาด่าก็ได้แค่บ่พอใจก็เออเก็บไว้ในใจ
รถแห่ของเขาก็เมื่อรถแห่
แค่นั้นก็จบแล้ว
แม่คันนั้นก็
หลายหมื่นน่ะ
แม่
รถเขาก็
ว่าสันว่าเป็นแลนผ่านว่าเป็นสังกะสี
มีว่านี่บอกว่าวิจิตรพิไทย
ดังคักหลาย
ทางเดินทางกันนี้นะแก่ๆ
สามมือขามคณะแล้วรถแห่
ว่าแม่นตึมตึมอยู่ในนี่ล่ะเนี่ย
หัวใจเลย
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวเมีย ได้เมียกินเงินวะ
บ่จ้ะบ่ทันได้เมื่อเสาร์อาทิตย์พุ่นล่ะสร้างรถหลายหลาย
ย่ายังบ่ย่า
ยังจ้ะ ยัง เฒ่าไปเฒ่าไปแปดสิบสองแล้วเด้บัดนี้ปีนี้ ยื่นฟรีแม่เลยเด้อ แต่กี้ว่าเราสิบ่ยืนเราโซ่เรา
เออ
เที่ยวหาแต่หมอว่าแม่นเฒ่าพ่อ บ่ตายก่อนถ้าพ่อกันตายก่อนแต่แต่ว่าเราก็ได้แปดสิบห้าแล้ววะเราใกล้ตาย
ป้า
ยืนทุกคนแปดสิบหกจ้ะ ยืนทุกคน ตอนเราตายแต่ปีห้าหกก็ย้ายก็เที่ยวน้อยก็น้อยมาจนว่าเดี๋ยวนี้ ไปมาได้สิได้แปดสิบสอง
คันบ่พอใจเบิ่งไปเบิ่งช่องผู้อื่นนั่น ผมก็บ่ได้ว่าหยังเลย ผมบ่เคยว่า
มื้อใดเพิ่นสิกลับล่ะ
บ่เคยว่า ตอบโต้บ่เคยว่า นั่น
จังว่ามื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อแล้วแต่แล้วแต่
นั่นผมมาตอบคอมเมนต์
ให้ดอก สบาย
แล้วแต่ลา
คันคนใดที่เขามาด่าผม
ถ้าว่ามื้อนั้นเห็นเราอันขี่รถคันนี้มา
แต่ว่าคนใดที่ด่าคนใดที่บ่ด่าผมผมตอบ
รถคันนี้คือสิ แล้วว่า มันลงมาโอ้ยแล้วเราเห็นรถคันนี้คือสิ
ผมบอกไว้ก่อน ผมตอบคอมเมนต์ให้เลย
ใกล้แล้วเนาะ ไปหากินแล้ววะ
เพื่อความบริสุทธิ์ใจของเอ่อ
เนี่ยเฮ็ดได้จังหวะนึง
คน คนเบิ่งเขาอยากสบายใจกัน
ได้ค่ะ
ซุมที่เขาเจ้าบ่คอมเมนต์ด่าผมเขาเจ้าอยากสบายใจกันผมเป็นเจ้าของช่อง
กินข้าวน้ำเอาเนี่ย
ผมก็อยากสบายใจคือกัน
จมเลย
ต่างคนต่างอยากสบายใจครับ
ได้ยังกินก็ได้ยังแบบแม่ได้ยัง
คือที่เพิ่นพวกที่เพิ่นบ่คอมเมนต์มาด่าผมเพิ่นก็อยากสบายใจ เพิ่นก็อยากสบายใจตรงที่ว่า บ่อยากให้บ่อยากให้คนคอมเมนต์มาด่าผม ผมก็อยากสบายใจคือกัน ผมก็บ่อยากให้คนคอมเมนต์มาด่าผมเหมือนกัน ครับ ต่างคนต่างก็อยากสบายใจกันทั้งนั้นครับ แต่ผู้ที่บ่สนับสนุนผมผู้ที่เขาคอมเมนต์มาด่าผมนั่นคือเขาบ่อยากส่งเสริม ก็แล้วแต่เขา เขามีแต่เฮ็ดให้เราอารมณ์เสียเขาคอมเมนต์มาด่าครับ ซุมคอมเมนต์มาด่านั่น กรรมมันสิตามสนองหมู่เจ้าอะ ก็ได้กรรมไล่ตามสนองหมู่เจ้าแท้ล่ะ ซุมใดที่คอมเมนต์มาด่าผม หนีบ่พ้นกรรมดอก จั่งใดก็กรรมก็ตามไล่ย่องหมู่เจ้าคือเก่านั่น ดีบ่ดีในอนาคตมันก็บ่ได้หยัง ดีบ่ดีมัน พรากลูกพรากเมียมันซ้ำดีบ่ดีมันก็ มันก็ต้องมีคนด่ามัน คือกันกับมันด่าผมนี่ล่ะ ต่อไป หนีจั่งใดก็หนีบ่หนีบ่พ้นกรรมตามสนองหรอกครับ เชื่อผมโลด ซุมแฟนคลับที่คอมเมนต์เข้ามาด่าผม ผมเว้าซื่อซื่อโลด ครับอาหารเช้ามื้อนี้ก็ หมดแล้วครับทางนี้ก็ ขอฝากเป็นกำลังใจผมนำนะครับ นี่ขอบคุณที่รับชมครับมื้อนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ